สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ ช่อง Endoo Farm Rak Chanel ช่องที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับวนเกษตร การปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ การทำเกษตรผสมผสานนะครับ การทำเศรษฐกิจพอเพียง และก็การทำ อะไรก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรนะครับ ก็ Endoo Farm Rak Channel พยายามจะนำเนื้อหาสาระมาเล่าสู่กันฟัง และก็แลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เช่นเคยนะครับ เราพาทุกท่านมาดูการปลูก ต้นพลูเหลืองนะครับ กับต้นสักนะครับ จะสังเกต ให้เห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ที่ที่มีการปลูกต้นไม้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ดูจากระยะห่างของการปลูกต้นไม้แล้วดูเหมือนจะประมาณราวๆครึ่งเมตรหรือประมาณหนึ่งเมตรได้นะฮะระยะความห่างและความกว้างของการปลูกต้นไม้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การปลูกต้นพลูเหลืองกับต้นสักก็ไม่มีปัญหานะครับ จากพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราได้ทดลองปลูก ต้นพลูเหลืองกับต้นสักนะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นพลูเหลืองกับต้นยางนาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างการปลูกต้นพลูเหลืองกับต้นยางนานะครับ ว่าการปลูกต้นพลูเหลืองทั้งสองชนิดทั้งสองต้นนั้นนะครับ ต้นพลูเหลือง ต้นไหนนะครับ จะสามารถปลูกแล้ว นะครับ มีผลดีมากกว่ากันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นการปลูกต้นพลูเหลืองกับต้นสักนะครับ ซึ่งต้นสักก็มี ระยะ ของการปลูกนั้น ประมาณสองปีเจ็ดเดือนนะครับ ซึ่งต้นพลูเหลืองที่เรามาปลูกตรงนี้นะครับทำการทดลองก็อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนนะครับ ตอนนี้ต้นพลูเหลืองให้ผลผลิต ดีมากนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของใบเหลืองด้วยนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ การ ติดเกาะของราก ของต้นพลูเหลืองกับต้นสักเนี่ยนะครับ ก็ติดดีนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูซูมดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นนะครับว่า ดูนะครับ จะเห็นว่า ต้นพลูเหลืองนั้นนะครับ สามารถ ติดกับต้นสักนะครับ เกาะกับต้นสักได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการ เลื้อยนะครับกับต้นสักนะครับ ดูนะครับ ก็ ตรงจุดนี้นะครับ เราได้ปลูกต้นพลูเหลืองกับต้นสักเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณ แปดถึงสิบ เดือนที่แล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่ต้นสักนะมีระยะเวลาการปลูกประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วก็แข็งแรงทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำต้น พลูเหลืองเนี่ยมาปลูกนะครับ วิธีการปลูก พลูเหลืองกับ กับต้นสักเนี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราขุดหลุมนะครับ ก็ขุดหลุมประมาณ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ความลึกก็ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนครับ จากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไป นะครับ แล้วก็มีการผสมปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือไม่ก็เป็นพวกน้ำหมักจาวปลวกนะครับ ใส่ลงไป นี่เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะไม่ใส่มากนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยคอกเนี่ยเราจะไม่ใส่มาก เพราะว่าเดี๋ยวจะ ทำให้ดินเค็มนะครับ ทำให้ต้นพลูเหลืองตายตายได้ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วเราก็คลุกดิน นะครับ กับปุ๋ยให้เข้ากันนะครับ แล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็เอา พลูเหลืองที่เราได้ทำเตรียมได้เตรียมไว้นะครับ จะซื้อมาก็ได้หรือว่าจะ เพาะพันธุ์เองก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปแล้วก็กลบดินนะครับ ทีนี้ช่วงที่เรากลบดินเนี่ยเราจะไม่กลบ ให้เสมอโคน หรือเสมอต้น นะครับของต้นพลูเหลืองเราจะเว้นไว้ประมาณสัก ครึ่งคืบนะครับ เพราะว่าเวลารดน้ำไปเนี่ยน้ำจะได้ขังนะครับ คล้ายๆกับแอ่งกระทะใช่ไหมครับ เวลารดน้ำไปนะครับ จากนั้นก็เอาพวก พืชนะครับที่เราหาได้นะครับ เช่นหญ้าหรือไม่ก็เป็นพวก ฟางแห้งนะครับ เราก็คลุมไป คลุมจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ แต่ว่าพืชชนิดนี้นะครับไม่ชอบน้ำมากนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ วันก็รดทีหนึ่งนะครับ เราก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำแล้ว แต่ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราจะให้น้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจริญเติบโตสวยงามนะครับเนี่ยครับพลูเหลือง เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามว่า เราปลูกพลูเหลืองกับต้นสักได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ทดลองปลูกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่มั่นใจก็ลองปลูกสักต้นสองต้นก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ความร่มเงาของต้นไม้นะครับ ที่ติดติดกันไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้คือปลูกกับต้น สักนะครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ปลูกต้นพลูเหลืองกับต้นยางนานะครับ ต้นยางนาก็มี ระยะเวลาก็คือ สองปีเจ็ดเดือนเท่ากับต้นสักนะครับ แล้วระยะการปลูกของ เอ่อ ของต้นพลูเหลืองนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาเท่ากันคือปลูกพร้อมๆกันนะครับ ผลที่ออกมานะครับ ขึ้นได้เหมือนกันนะครับขึ้นได้เหมือนกัน เจริญงอกงามสวยเหมือนกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือไม่ตายนั่นเองนะครับ ก็แต่ว่า เท่าที่สังเกตดูอย่างละเอียดแล้วจะเห็นว่า พลูที่ปลูกกับต้นสักเนี่ยนะครับจะขึ้น สวยงามมากกว่านะครับ แต่ว่าต้นยางนาเนี่ยนะครับ ก็เกาะดีเหมือนกันนะครับ ราก ของ พลูเหลืองเนี่ยนะครับ ก็ติดนะครับกับต้นสักเหมือนกัน แต่ต้นยางนาเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ค่อย เจริญเติบโตนะครับ ขยายพันธุ์สวยงามเท่ากับต้นสักนะครับ นี่นะครับนี่คือความแตกต่างโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วมีเนื้อหาสาระฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe นะครับกดติดตามช่องของ Endoo Farm Rak Channel ด้วยนะครับแล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะคอมเมนต์แนะนำนะครับอยากให้ช่อง นำเสนอประเภทไหนนำเสนออย่างไรให้มีคุณภาพมากขึ้นทุกท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ Endoo Farm Rak ขอลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ